หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน มากไปเดี๋ยวมันไม่ดี Good morning everybody สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศเช้าๆ ที่สวนสาวอุบลค่ะพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งบักแอปเปิลค่ะพี่น้อง แอปเปิลของสาวอุบลค่ะ ต้นแรกค่ะพี่น้อง สาวอุบลมีบักแอปเปิลอยู่ประมาณห้าต้นค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นแรกนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นต่อไป <laughs> หน่วยเต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้อง หล่นลงพื้นก็มีพุ่น กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เต็มพื้นอยู่ <laughs> พี่น้องมาเก็บไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นมันหลายคักปกแอปเปิลนี่แหม กินกันอยู่สี่คนกินยังไงก็บ่เบิดดอกค่ะ เก็บไปเฮ็ดไอ้ apple cider ด้วย แต่ก็ยังไม่หมดอยู่ดี แอปเปิลค่ะพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของต้นแอปเปิลค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยหลายทุกปีค่ะพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหว กินบ่ทันก็หล่นลงพื้น <laughs> มีต้นองุ่นขึ้นไปแซมบนต้นแอปเปิลด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย พูนอยู่เทิงๆ <laughs> เลื่อยขึ้นไปเทิงถึงพุ่นพุ่นพุ่นเลื่อยขึ้นไปสูงแฮะ <laughs> องุ่นค่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกปีเดียว ไม่ต้องปลูกอีกเลย <laughs> กินได้ทั้งลูกกินได้ทั้งใบ คอยเว้าถึงบักองุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> แอปเปิลก็กินทุกปีอยู่แล้วล่ะจ้า <laughs> กินบ่เบิดก็ลงลงพื้น หลายโพด